สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิววิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่รถยนต์ด้วยตนเองนะคะ รถของเราเป็นรถรุ่น Haval H หก เอช อี วี นะคะ
เราจะเปิดฝาขึ้นมานะครับด้านนี้ แล้วเราจะต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆขยับตัวฐานโฟมเนี่ยครับ ขยับให้เขาค่อยๆขยับ ขยับให้ ค่อยๆลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเคอ่ะพอลอยเสร็จแล้ว เราจะมีค้ำอยู่ตรงนี้มันจะมีรอยเงาโฟมพอดี เราจะค้ำแบบนี้ไว้อ่ะค้ำแบบนี้นะ ขั้นต่อไปนะครับ เราจะถอดแบตเตอรี่ลูกเก่าออกก่อน เราจะใช้ประแจประแจแหวนก็ได้ หรือว่าบล็อกก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะใช้บล็อกเบอร์สิบสาม นะครับ เราจะใช้บล็อกเบอร์สิบสามในการไข เราจะคลายน็อตเบอร์สิบสามในการไข
เราแค่คลายนะคะ ไม่ต้องให้น็อตหลุดออกมานะคะ
พอหลวมนะครับ เราก็เริ่มเอามือช่วยหมุนเขาได้นิดนึงครับนิดนึง พอเราเสร็จแล้ว เราก็มาดูตรงนี้หลุดหรือยังอ่าหลุดแล้วนะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็เอามือค่อยๆค่อยๆช่วยหมุนออกมา โอเคครับ หลุดแล้วนะครับ ตรงนี้ หลุดง่ายๆแค่นี้เองนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆปลด มันจะมีสลักอีกด้านหนึ่งด้านนี้อยู่นะครับ แล้วก็ปลดออกมา โอเค เดี๋ยวตรงนี้จะค้างไว้ก่อนนะครับ แล้วขั้นต่อไปเนี่ย เราจะถอดเซ็นเซอร์แบตเตอรี่ เซ็นเซอร์แบตเตอรี่เนี่ย มันจะมีจะมีตรงนี้ตรงท้ายนะครับ ตรงนี้
จะอยู่บริเวณขั้วลบนะคะ
เราจะใช้วิธีการคือเรากดด้านนี้นะครับ กดด้านนี้ กดด้านนี้แล้วค่อยๆ แกะออกมา หลุดแกะอ่ะใช่ไหมครับ เลื่อนออกมาเสร็จแล้ว พอเลื่อนมาเสร็จแล้วเนี่ย นอกจากเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์แบตเตอรี่แล้ว เราก็ค่อยๆย้าย ตัวนี้มาค่อยๆวางตรงนี้นะครับ อันนี้วางเบามือนิดนึงนะครับ เพราะอาจจะเกิด อาการเสียดสีหรือว่าถลอกได้ เราจำเป็นต้องถอดที่ขั้วแบตเตอรี่ตรงขั้วลบออกก่อนเสมอนะครับ ขั้วลบออกแล้วถึงตามด้วยขั้วบวก ขั้วขั้วลบตรงนี้จะใช้ประแจแหวนเบอร์สิบหรือว่าบล็อกเบอร์สิบก็ได้เหมือนกันนะครับ ในตอนนี้ผมจะใช้บล็อกเบอร์สิบในการถอดออกนะครับ ให้ค่อยๆคลายออกมา โอเคพอรวมแล้ว แล้วก็ยกขั้วขั้วลบ ออกมาจากขั้วแบตเตอรี่ได้เลยค่อยๆวางลงไป ต่อไปนะครับเราก็จะถอดขั้วบวกออก จากแบตเตอรี่ที่เราจะเปลี่ยนเราจะใช้ประแจแหวนเบอร์สิบนะครับแบบนี้หรือว่าบล็อกเบอร์สิบก็ได้เช่นเดียวกันในวันนี้ผมจะใช้บล็อกเบอร์สิบในการถอด เราก็ไปเลยบล็อกเบอร์สิบนะครับ แล้วก็ค่อยๆคลายน็อตออกมานะครับ คลายน็อตออกมา พอพอเขาหลวมแล้วเราใช้มือช่วย แล้วก็ยกออกมานะ
ถอดแค่ตรงนั้นตำแหน่งเดียวใช่ไหมคะ
อ่าถอดตำแหน่งเดียวครับ แล้วค
แล้วก็ยกออก่มา
อยๆยกออกมานะครับตรงนี้ ค่อยวางลงไปวันนี้ผมเตรียมผ้ามาลองไว้แล้วนะครับเพื่อป้องกัน การเสียดสี โอเคครับอ่ะค่อยๆวางลงไป ขั้นต่อไปนะครับ เราหลังจากเราถอดขั้วลบแล้วขั้วบวกแล้วขั้นต่อไปก่อนจะยกออกอย่าลืมดึงท่อระบายไอออกนะครับตรงนี้ ดึงท่อระบายไอออกแล้วก็เราก็สามารถที่จะ ยกเขาออกมาได้เลยครับ ขั้นต่อไปนะครับหลังจากที่เรายกแบตเตอรี่ออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะต้องจำเป็นนะครับเรื่องของการทำความสะอาดถาดตัวนี้ครับ โอเคเดี๋ยวผมเอาไปทำความสะอาดโดยการเช็ดธรรมดาเนี่ยแหละครับ ขั้นต่อไปอะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วเราจะเห็นว่ามันจะมีหลุมอยู่สองหลุมแล้วก็มีมีรอยนูนตรงนี้นะครับเราจะเข้ารูตรงนี้ให้มันพอดีลงไปนะครับ โอเคอันนี้เลื่อนแล้วเราก็วางแล้วเราลองเลื่อนนิดนึงครับมันก็จะไม่ขยับแล้วอันนี้พอดีครับ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำแบตเตอรี่ลูกใหม่ที่เราซื้อมานะคะ เปลี่ยนเข้าไปในรถยนต์ของเรานะคะ ตัวนี้ที่เราจะเปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อ เจ วาย ซี แบตเตอรี่นะคะ เป็นแบบ maintenance free แบตเตอรี่นะคะ เป็น แอล สอง สิบสอง โวลต์ หกสิบ แอมแปร์ชั่วโมงนะคะ ก็เป็นค่า ซี ซี เอ อยู่ที่ หกร้อยหกสิบ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็ให้ตัว ตัวจุดปิดตรงนี้มาด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ นี่เขาให้มานะคะ
ตอนขั้นตอนเรายกแบตเตอรี่ใส่นะครับ เราก็จะเอาขั้วบวกนะครับอยู่ซ้ายมือของเราเพราะว่าขั้วเดิมเนี่ยเขาเป็นขั้วซ้ายอยู่บวกอยู่ซ้ายนะครับเราก็ค่อยวางลงไป แบตเตอรี่ลูกนี้หนักประมาณสิบเจ็ดโลกว่าๆเกือบเกือบสิบแปดกิโลนะครับ ยกสองมือเพื่อความปลอดภัยเราก็จะเสียบรูระบายไอนะครับตรงนี้ เสียบรูระบายไออ้าวโอเคให้ดังคลิกนิดนึงนะครับ
ดีนะครับ ตัวนี้ที่เรานำมาเปลี่ยนให้เพื่อนสมาชิกเรานะครับ ในกล่องจะมีจุกอุด ท่อระบายไอให้ด้วยข้างหนึ่ง ซึ่งรถเรานะครับ สายระบายไออยู่ฝั่งฝั่งขวานะครับ หรือขั้วลบตัวนี้นะฮะ เราเสียบสายระบายไอของเดิมที่อยู่กับตัวรถ เข้าไปได้เลย ส่วนฝั่งซ้าย หรือขั้วบวกนะฮะเขาจะมีจุกมาให้ แล้วก็ปิดเข้าไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่ารถรุ่นไหนผลิตมาทางไหนแค่นั้นเองนะฮะ มันก็จะเหมือนกับแบตเตอรี่เดิมของเราที่มีจุกปิดอยู่เมื่อต้นคลิปครับผม
ลำดับถัดมาเราเสียบท่อระบายไอคืนแล้วนะครับเราก็จะใส่ขั้วบวกก่อนเสมอนะครับ เอาจุกออกแล้วเราก็ค่อยๆยก ขั้วบวก ใส่คืนตรงนี้นะครับแล้วเราก็ใช้บล็อกเบอร์สิบ บล็อกเบอร์สิบขันเข้าไปขันพอตึงมือพอนะครับตรงนี้ ขันแล้วเราก็มา มาเช็คนะครับว่าเขาแน่นไหมโอเคแน่นแล้วนะครับ
แล้วก็ต้องดูด้วยนะฮะว่าปิดฝามาแล้วไม่เบียดนะครับ เข้าฉากดีนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราทำ ขั้วหมุนหรือบิดหรือเอียงเวลาปิดฝามานะครับ ตรงนี้มันเป็นฉากอยู่เห็นไหมฮะ มันก็จะไม่เข้าฉากอย่างนี้เรียบร้อยนะครับผม
เราก็ใส่ขั้วลบนะครับ ดึงจุกอันนี้ก่อนแล้วก็ใส่ขั้วลบใส่ลงไปนะครับ พอใส่ขั้วลบไปแล้วเราก็จะใช้ประแจแหวนเบอร์สิบหรือบล็อกเบอร์สิบทำการไขนะครับ ให้แน่น ขันพอตึงมือพอนะครับ โอเคแล้วเราก็มาทดลองนะครับว่าขั้วเขาแน่นไหมอ่ะแน่นแล้วนะครับตรงนี้ แล้วแล้วเราก็เสียบเซ็นเซอร์จำได้ไหมครับที่ผมบอกเมื่อกี้ไว้ที่เราต้องกดตรงนี้ก่อนแล้วดึงออกขั้นตอนตอนนี้ตอนเราใส่เนี่ย เราก็สามารถที่จะใส่เขาตรงๆแบบนี้นะครับเข้าไปได้เลยครับเสียบเข้าไปได้เลยมันจะมีดังคลิกเบาๆตรงนี้นะครับ
เสร็จแล้วเราก็ทำการล็อก แบตเตอรี่เข้าที่เดิมนะครับ ด้านหลังจะมีตะขอเกี่ยว อ่าแล้วก็เกี่ยวตะขอด้านหลัง ลักษณะจะเหมือนด้านหน้านะครับตะขอด้านหลัง อันนี้เห็นไหมฮะ ตะขอแบบนี้แต่เราไม่ต้องคลายตัวตัวนี้ออกเราคลายตัวหน้าตัวเดียว นะฮะบ่าบ่าขึ้นเกาะแบตเตอรี่ด้านหลังนะฮะอันนี้ตัวเกาะแล้วก็มีบ่าดันมาข้างหน้านะครับ กดเล็กน้อยนะฮะของใหม่ค่อนข้างฟิตแล้วก็เอาตะขอด้านหน้าที่เราคลายออกมาตัวนี้ เกี่ยวเข้ากับรูเดิม นะ ยื่นออกมาด้านนี้ของจากด้านในออกมา เกี่ยวไว้อย่างนี้นะครับแล้วเราก็ไขตรงนี้นี่ที่เราคลายออกเมื่อสักครู่ นะครับ เบอร์สิบสามนะฮะประแจเบอร์สิบสามก็หมุนไปเรื่อยถ้าใครเป็นบล็อกประแจบล็อกขันฟรีก็จะเร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้ขันแน่นแค่ไหนก็ขันแน่นแค่พอให้ตัว รัดแบตเตอรี่ตัวนี้ลงไปกดกับบ่าแบตอย่างนี้นะครับ ให้ตัวนี้ไม่ขยับแค่นั้นเองนะฮะ อันนี้ก็ไขไปเรื่อยๆ อ่ะอีกนิดนึงนะครับ อ่ะโอเค
โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ
ครับผม
ตอนนี้เราก็ติดตั้งแบตเตอรี่ลูกใหม่ในรถยนต์ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ และสิ่งถัดไปที่เราจะต้องทำก็คือการตั้งค่าฝากระโปรงท้ายรถของเรานะคะ อันนี้เราเปลี่ยนแบตเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มันจะปิดฝาท้ายไม่ได้นะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ มีเสียงร้อง แต่มันจะไม่ปิดลงมานะคะ เดี๋ยวเราจะต้องทำการตั้งค่าฝาท้ายเรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการตั้งค่าฝากระโปรงท้ายรถของเรานะคะ โดยการเอามือนะคะ ค่อยๆดันลงมาแบบนี้นะคะ ลงมาเรื่อยๆนะคะ เบาๆนะคะ ใช้มือกดแบบนี้นะคะ พอใกล้ๆกับตัว ตัวล็อกนะคะ มันก็จะกดลงไปดังกรึบแบบเมื่อกี้เองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวให้เราเทสนะคะ ก็คือกดเปิดปิดธรรมดาเลยค่ะ กดเปิดค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะคือ มันก็จะเปิดได้เองอัตโนมัติแล้วนะคะ กดปิดค่ะ ค่ะ ก็จะสามารถปิดได้อัตโนมัติแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการตั้งค่าฝาท้าย เอ่อ ฝากระโปรงท้ายรถของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาเซตค่ากระจกทั้งสี่บานของเราใหม่ทั้งหมดนะคะ เริ่มแรกก็คือให้เราสตาร์ทรถก่อนนะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนค่ะ แล้วก็มาลอง test กระจกดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวลองกดที่ตำแหน่งคนขับก่อนนะคะ กดลงดูค่ะ กดลงคือมัน auto ให้นะคะ เดี๋ยวลองกดขึ้นค่ะ แต่กดขึ้นมันจะไม่ไม่ auto แบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องมาเซตกระจกทั้งสี่บาน เดี๋ยวเราจะไปดูบานอื่นๆกันด้วยนะคะ ว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นบานผู้โดยสารด้านหลังนะคะ อันนี้กดลงก็จะมีอาการแบบนี้นะคะ ไม่ auto นะคะ กดขึ้นค่ะ ลองกดขึ้น โอเค มันก็จะไม่ auto แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นผู้โดยสารฝั่งด้านซ้ายนะคะ ก็ลองกดลงดูค่ะ ก็ไม่ auto เช่นเดียวกันนะคะ แบบนี้นะคะะลองกดขึ้นค่ะ ค่ะ ก็ไม่ auto เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นบานผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ลองกดลงค่ะ ก็ไม่ auto นะคะ กดขึ้นค่ะ กดขึ้นก็ไม่ auto auto ไหมไม่ auto เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวนั้น เดี๋ยวเราต้องไปตั้งค่ากระจกใหม่ทั้งสี่บานนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งค่ากระจกกันค่ะ ค่ะ ก็ให้เรามาที่ฝั่งคนขับนะคะ จะได้เซตกระจกทั้งสี่บานได้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเซตตำแหน่ง กระจกฝั่งคนขับก่อนนะคะ ก็คือให้เรากด ดันขึ้นสุดแล้วค้างค้างนิ้วเอาไว้นะคะ
ให้กระจกขึ้นไปสุดก่อนนะครับ
ให้กระจกขึ้นสุดก่อน อ่ะ ให้สุดก่อน แล้วเราก็กดตรงนี้ค้างไว้
นับหนึ่ง นับสองนับสามแล้วปล่อย
ประมาณสักสามวินะคะ อ่ะ แล้วลอง test ดู อ่ะ มันก็จะเป็น auto แล้วกดลง auto กดขึ้นก็ auto อันนี้ก็คือเซตบานที่หนึ่งเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็เซตบานอื่นๆ โดยใช้ตำแหน่งคนขับนะคะ จะได้ไม่ต้องเดินวนรอบรถนะคะ ใช้วิธีการเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนบานอื่นๆนะคะ เราก็มาเซตตรงที่ตำแหน่งคนขับที่เดียวเลย เราจะทำได้ทั้งสี่บานนะคะ ก็คือใช้วิธีเดียวกับเมื่อสักครู่เลยนะคะ ก็คือให้กดขึ้นให้สุดแล้วค้างไว้สามวินาทีนะคะ แล้วก็ลอง test ดูว่ามันขึ้นลงอัตโนมัติหรือเปล่า ถ้าเกิดขึ้นลงอัตโนมัติแล้วก็คือเป็นการเซต เรียบร้อยนั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองดู
หนึ่งสองสามปล่อย
แล้วก็ลองกดลงค่ะ อันนี้มันก็จะเป็นอัดขึ้นลงอัตโนมัติแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จกระจกสำเร็จ เราก็ทำแบบนี้กับบานอื่นๆทั้งหมดเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ วิธีเซตตั้งค่ากระจกให้กลับมาเป็นอัตโนมัติเหมือนเดิมนะคะ ส่วนบานอื่นๆ เราก็ทำวิธีเดียวกันนะคะ กดขึ้นค้างไว้สามประมาณ สามถึงห้า วินาทีนะคะ แล้วก็เทสดูนะคะ บานนี้ก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ โอเค แล้วก็ลองเทส โอเค ก็เป็นออโต้แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็คือเสร็จวิธีการตั้งค่ากระจกทั้งสี่บานเรียบร้อยค่ะ